สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The FOMO Channel พบกันวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับหัวข้อข่าวที่ว่า Accenture แชร์การปรับตัวธุรกิจเมื่อเข้าสู่ยุคใหม่ด้วย Generative เอ ไอ ข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์ บล็อกนัน ดอท คอม Accenture บริษัทที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีและธุรกิจประกาศเตรียมลงทุน สามพัน ล้านดอลลาร์ใน Generative เอ ไอ เพื่อปรับโฉมองค์กรให้ลูกค้า โดยมีการนำ Data and เอ ไอ ผลักดันการเติบโตและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับลูกค้าในทุกอุตสาหกรรม เหตุผลที่ Accenture เริ่มลงทุนใน เอ ไอ เนื่องจากกระแสที่มาแรง เช่น ChatGPT ทำให้เห็นโอกาสความสามารถที่หลากหลายในการนำมาใช้พัฒนาธุรกิจ ซึ่ง Accenture ได้ทำการสำรวจเก็บข้อมูลพบว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริหารระดับสูง มีแผนจะใช้ ChatGPT เพื่อการเรียนรู้ในปีนี้ และอีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าต้องการลงทุนจำนวนมากใน เอ ไอ คุณจุนเชียงลี กรรมการผู้จัดการอาวุโส Data and เอ ไอ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของ Accenture ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Generative เอ ไอ พบว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริหารในไทย รู้สึกได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากกับความสามารถใหม่ๆของ เอ ไอ Foundation ในส่วนของการนำ เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ ตอนนี้หลายองค์กรวางแผนที่จะทดลองใช้ เอ ไอ Foundation มาช่วยดำเนินงานต่างๆในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า ซึ่งคาดว่าจะสามารถนำมาใช้ใน Process Automation มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ Customer Support หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทาง Accenture ได้ทำการสำรวจเรื่องเวลาการทำงานและความเป็นไปได้ ที่ศักยภาพของ เอ ไอ จะเข้าไปมีผลในแต่ละธุรกิจทั้ง สิบเก้า อุตสาหกรรม ในสหรัฐอเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่ามีธุรกิจที่ เอ ไอ จะเข้าไปมีศักยภาพสูงสำหรับงานด้านอัตโนมัติคือ อุตสาหกรรมธนาคาร ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และประกันภัย สี่สิบแป ปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าแยกเป็นอาชีพพบว่า งานประเภทแอดมิน เอ ไอ จะเข้าไปมีผลสูงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Accenture ได้แนะนำ หก ขั้นตอนสำคัญในการนำ เอ ไอ ไปปรับใช้สำหรับองค์กร หนึ่ง เริ่มต้นจากคน บริษัทควรลงทุนและเตรียมคนให้พร้อมกับการใช้ Generative เอ ไอ เพื่อสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริง สอง ศึกษาเชิงลึก ควรเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ บริษัทอาจเริ่มด้วยการทดลองกับข้อมูลที่มีความเสี่ยงต่ำ และงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ พร้อมกับสำรวจว่าเทคโนโลยีจะช่วยสร้างความแตกต่างและนำไปสู่นวัตกรรมใหม่ๆ สาม มีความรับผิดชอบ ทุกองค์กรควรมีกรอบกำหนดการใช้ เอ ไอ ที่ชัดเจน เพื่อบริหารความเสี่ยงและแนวปฏิบัติที่สอดคล้องกับหลักการและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สี่ เตรียมข้อมูลให้พร้อม สำหรับการใช้งานทางธุรกิจ Generative เอ ไอ จำเป็นต้องมีข้อมูลอย่างละเอียด เพื่อบริบทในการทำงาน ดังนั้นองค์กรจึงต้องมีแนวทางเชิงกลยุทธ์ และระบบในการจัดหา พัฒนา ปรับแต่ง คุ้มครอง และปรับใช้ข้อมูลด้วย ตัวอย่างเช่น การที่ Accenture จะนำ เอ ไอ เข้าไปช่วยพัฒนาธุรกิจ มีทั้งสองแบบ ทั้ง Generative เอ ไอ และ Fine Tuning Model ที่มีการฝึกโมเดลภาษาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เฉพาะบริษัทนั้น ห้า ลงทุนในพื้นฐานเทคโนโลยีที่ยั่งยืน บริษัทต่างๆจำเป็นต้องมีโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคนิค สถาปัตยกรรม การดำเนินงาน และโครงสร้างการกำกับดูแล เพื่อใช้ในการประมวลผลโมเดลภาษาขนาดใหญ่ และในขณะเดียวกันก็ควรดูต้นทุนและการใช้พลังงานด้วย เนื่องจากการประมวลผลของ เอ ไอ จะมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วย ดังนั้นควรมีการศึกษาและดูแลเรื่องความยั่งยืน หก เร่งพัฒนานวัตกรรมในระบบนิเวศ การสร้างโมเดลพื้นฐานเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยต้นทุนและความซับซ้อนสูง และต้องใช้ระบบประมวลผลขนาดใหญ่ ซึ่งอาจจะมีแค่องค์กรขนาดใหญ่เท่านั้นที่ทำได้ ดังนั้นการมีเครือข่ายพันธมิตรที่เหมาะสม จึงเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ข่าวนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ